น้องชาบูได้เกมของตัวเองแล้วคะ หนูทดลอง Little Explorers
แผ่นนี้นะคะเขาเรียกว่า game guide เอาไว้บอกเราว่าเราเนี่ยจะต้องวาดอะไรใส่ลงไปในเกมบ้าง เป็นเหมือนคู่มือทำเกมของเราเลย งั้นเดี๋ยวเราจะคลิกกันที่ตัว player ของเราก่อนเนาะ
ค่ะ
ตัว player เนี่ยนะคะ จะเป็นตัวละครหลักในเกมหนูเลย อยากให้เป็นตัวอะไรดีคะ อาจจะเป็นเจ้าหญิงก็ได้เป็นแมวโอเคค่ะเขียนหรือวาดลงไปให้หน่อยค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ
แมวค่ะ
เราจะมาระบายสีรูปที่เราเลือกมากัน
หนูระบายเป็นสีอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ เป็นเกมของหนูนะคะ หนูอยากระบายแบบไหน หนูทำได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเลือกเสียงนะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างตัวเมื่อกี้ที่เราวาดใช่ไหม เราจะต้องเลือกเสียงประกอบให้เขา นี่ดูบน game guide นะ พี่พักทาสีไว้ให้ เป็นสีอะไรเอ่ย
สีฟ้า
แสดงว่าเราต้องเลือกเสียงจากปุ่มสีอะไรคะ
ฟ้า
ปุ่มสีฟ้า ใช่
สีเหลืองคืออะไรเหรอคะ
ปุ่มสีเหลืองเป็นเพลงค่ะ เป็นเพลงประกอบในเกมเรา เราจะกดฟังจนเจอเพลงที่ชอบนะคะ
เลือกเสียงได้ละ
แล้วเดี๋ยวหนูหยิบตัวสแตมป์ใช่ กดลงไปได้เลยนะเยี่ยมมากเดี๋ยวเอากลับไปเก็บที่เดิมให้หน่อยนะคะ เราเลือกเสียงจากปุ่มเหลืองแล้วต่อไป เดี๋ยวเลือกเสียงจากปุ่มฟ้านะคะ จะเป็นเสียงตอนเขาปล่อยพลัง ลองกดฟังดู เอาเสียงนี้ใช่ไหมคะ โอเค หยิบสแตมป์ข้างๆมาได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราปั๊มลงบนนี้กัน โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะสแกนรูปที่เราวาดใส่เข้าไปในเกมกันแล้วค่อยๆเอากล่องใส่นะคะ
น้องชาบูได้เกมของตัวเองแล้วคะ
เย้
วันนี้หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
ค่ะ น้องชาบูจะกลับมาเล่นอีกไหมคะ โอเค แล้วจะกลับไปเล่นที่บ้านด้วยไหมคะ
ค่ะ
รู้หรือเปล่าว่าเล่นที่ไหน ถ้าเล่นที่บ้านเนี่ย
สแกนยังไงคะ
เดี๋ยวน้องชาบูจะได้การ์ดแบบนี้เลยนะคะ จะมี QR code ใช้โทรศัพท์หรือว่า iPad สแกนได้เลยนะคะ เกมของน้องชาบูจะอยู่บนเว็บไซต์ค่ะ เล่นได้ตลอดไม่มีวันหมดอายุเลย